ฝนตกครับมื้อนี้ฝนตกอย่างแห้งเลย มืดฟ้ามัวดิน สตอก็บ่ค่อยได้เก็บหรอกครับ ย้อนว่าฝนตกแห้งพี่น้อง โอน ขยางขาวจากภาคหมดแล้วครับ ปิดไว้ เห็นได้พี่น้อง ฝนตกเขาก็ซุ่มแล้วครับ พวนพี่น้อง พี่น้องเศร้าอาหรับเฮาหุ่น <laughs> นี่แหละครับ <laughs> ฝนตกครับฝนตกหยุด นี่ครับ สุดานครับ <laughs> พี่น้องพี่น้องกันครับ สุดาน ครับผม ฝนตกเราก็เล่นโทรศัพท์ได้ เฒ่าแก่ผมอยู่ข้างหลังผมพูดเฒ่าแก่ผม <laughs> เฒ่าแก่คัดสตอสตอหน่อยๆปล่อยคัดเองรวดนั่น ครับผม นายจ้างอยู่ได้เขาก็อยู่ได้ แจ๋ว
เก่าเขาละแต่เก่าเขาละตอง
<laughs> ทำงานคือเก่าครับ เดี๋ยว ฝนตกครับมื้อนี้เพิ่งหยุด หยุดแล้วเราก็มาเฮ็ดงานต่อครับ นี่แหละครับป่าสตอน้อยๆของเรา อยู่กันสี่ห้าคนหมดแล้วครับปู๊เก็บอยู่ สองคนหนึ่ง จอยเอารถขนสตอขึ้นไป ส่วนเราก็เก็บครับเก็บ เก็บสตอเบอรี่ บ่เห็นดอกไก่โพด มันใกล้ โอ้ย โทรศัพท์ก็สิหล่น